สวัสดีครับ คุณเคยได้ยินคำว่า deepfake ไหมครับ คำว่า deep มาจาก deep learning ส่วน fake ก็คือของปลอม รวมกันหมายถึงเทคโนโลยีที่ใช้ AI ปลอมเสียง ปลอมภาพ หรือปลอมวิดีโอ ให้ดูเหมือนจริง จนบางครั้งแยกไม่ออกเลยครับ ตอนนี้ deepfake พัฒนาไปไกลมาก มีแอปที่ให้คุณอัปโหลดรูป แล้วเปลี่ยนหน้าเป็นดารา หรือให้ตัวเองพูดในภาษาอื่นได้ทันที แน่นอนครับ มันถูกใช้ในทางเสียหาย ทั้งข่าวปลอม การปลอมตัว หลอกลงทุน บางคนเสียชื่อ บางคนเสียเงินเพราะคลิป deepfake แต่มันก็มีข้อดีอยู่นะครับ อย่างในหนัง Fast and Furious ก็ใช้ deepfake ทำให้ Paul Walker ปรากฏตัวหลังจากเสียชีวิต หรือในพิพิธภัณฑ์ที่ทำให้บุคคลในประวัติศาสตร์พูดกับเราได้ ทุกเทคโนโลยีมีทั้งข้อดีและข้อเสียครับ ถ้าเราเข้าใจและรู้เท่าทัน แม้ deepfake จะถูกใช้ในทางลบ แต่เราก็สามารถป้องกันตัวเองได้ และทุกความก้าวหน้าก็อาจเป็นโอกาสที่ดีของโลก ถ้าเราใช้ให้ถูกทางครับ